สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์ หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบ ข้อที่ สามสิบเอ็ด มีใจความดังนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทาน จะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ อาจารย์เปาโลหนุนใจพี่น้องชาวโครินธ์ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็ทำถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นด้านการรับประทาน ไม่ว่า ด้านอาหารที่จะกินนะคะ ขอพระเจ้าที่จะ เมตตาเราที่เราเองก็จะไม่ทะเลาะกันในเรื่องของในด้านการกินนะคะ ไม่ว่าจะดื่ม หรือไม่ว่าจะทำสิ่งใดที่ได้รับผิดชอบร่วมกัน เราก็จะทำจะร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อทำถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่ ขัดแย้งกันไม่ใช่ทะเลาะกันบ่อยไปนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราช่วยเรา ที่เราเองก็จะมีชีวิตที่ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนที่พระเยซูคริสต์กับพระบิดาที่เป็นตัวอย่างให้กับเรานะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา เวลาเราอยู่ร่วมกันเราจะเห็น ผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าของตนเองนะคะ คนที่เห็นแก่ตนเองก็เวลาได้รับอะไรก็จะเอาคนเดียวไม่แบ่งคนอื่นนะคะ หรือในด้านเวลากินอย่างนี้นะคะ คนที่มาก่อน ก็จะตักกินก่อนโดยการที่ไม่คิดถึงคนที่มาทีหลังนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ได้เห็นแก่ผู้อื่นเลยนะคะ เมื่อเรามีนิสัยหรือเมื่อเรามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ ผู้อื่นสะดุดได้นะคะ เวลา จะกิน จะดื่ม ทะเลาะกันอย่างนี้นะคะ คนที่อยู่ร่วมกันที่นั่นก็จะ กินไม่อร่อยด้วย แล้วก็จะ ไม่เป็นพระพรให้กับผู้อื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา พระเจ้าอยากให้เราที่จะมีชีวิตที่ ยินดีทำเพื่อพระเจ้า และยินดีปฏิบัติซึ่งกันและกัน กับเพื่อนมนุษย์ด้วยเหมือนกันนะคะ และพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกว่าถ้าใครที่อยากจะเป็นใหญ่เนี่ยให้ปฏิบัติซึ่งกันและกันนะคะ ในการร่วมรับใช้ด้วยกัน อย่างแรกเลยเราก็ต้องคิดถึงพระเยซูคริสต์แล้วก็คิดถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ เมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย จะทำให้ผู้อื่นก็ ได้รับพระพรนะคะได้เห็นถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย ผ่านชีวิตของพวกเรานะคะขอพระเจ้าที่จะช่วย สิ่งที่เราทำ ไม่ทำให้ผู้อื่นสะดุด เพื่อ เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมายเพื่อให้ ผู้อื่นมากมายที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าเนี่ย ได้รู้จักพระองค์และได้รับความรอดนะผ่านชีวิต ของเราที่ดีที่มีพระเจ้าและเราประกาศ ข่าวประเสริฐผ่านชีวิตของเรา ถ้าเรามีครอบครัวเราก็มีชีวิต เป็นพระพรให้กับผู้อื่นผ่านครอบครัวของเรานะคะ และในหน้าที่การงานของเราเราก็จะทำด้วยความเต็มใจถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะเรา มี รายรับแล้ว เราก็ต้องมีรายจ่ายด้วยนะคะเราจะใช้ในด้านของการใช้จ่าย ด้วยถวายเกียรติแด่พระเจ้า โดยการที่เราใช้ ในด้าน ใช้จ่ายในด้านที่จำเป็นต่อชีวิตครอบครัวของเรานะคะเราจะไม่ฟุ่มเฟือยเราจะไม่ซื้อ ในสิ่งที่เราชอบ มากไปนะคะ หรือในด้านของการนำคนในครอบครัวนะคะเราจะทำถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และ ที่สำคัญเลยนะคะในการติดตามพระเจ้าของเราเมื่อเราเชื่อฟังและทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบนะคะพระเจ้าก็จะอวยพระพรพระพรของพระเจ้าก็จะ มาถึงชีวิตครอบครัวของเรานะคะ ตัวอย่างจากโยเซฟนะคะแม้โยเซฟได้ไปอยู่ใน ประเทศอียิปต์นะคะโยเซฟก็ยังคงติดตามพระเจ้ายังคงยืนหยัดในพระเจ้า เราจะเห็นได้ว่าคนที่เชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็จะอวยพระพรในหน้าที่การงานที่เขาได้รับผิดชอบ ก็ ทุกอย่างก็จำเริญขึ้นนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราเองก็จะ มีชีวิตที่เป็นพระพร คนอื่นก็ได้รับพระพรผ่านชีวิตของเรา เราทำสิ่งใดเราไปที่ไหน พระพรของพระเจ้าก็ ไปที่นั่นนะคะ ผ่านชีวิตของเรา เราสามารถประกาศ ข่าวประเสริฐผ่านชีวิตของเราการที่เรามีชีวิตที่มีพระเจ้ามีชีวิตที่ดีก็เป็นการประกาศ ข่าวประเสริฐผ่านชีวิต ที่มีชีวิตที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะคะขอพระเจ้าที่จะนำที่เราเองก็จะ ประกาศข่าวประเสริฐในด้านการสื่อสารที่เราเองก็จะมีศิลปะในการพูดและก็ในด้านฝ่าย จิตวิญญาณในด้านชีวิตของเราก็เป็นพระพรให้กับผู้อื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดตลอดทั้งวันนี้เราจะทำถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าจะรับประทานจะดื่มและเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้สรรเสริญพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่รักพวกเราขอบคุณพระเจ้าที่ประทานลมหายใจให้กับเรา ที่เราเองก็ได้ตื่นขึ้นมาและได้คิดถึงและได้ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าวันนี้พระเจ้าบอกกับพวกเราว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดจะดื่มจะรับประทาน หรือจะทำอะไรก็ตามให้เราที่จะทำถวายเกียรติแด่พระเจ้าทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความยินดีเพื่อพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราเองก็จะมีกำลังที่จะทำตามในสิ่งที่พระเจ้าชอบได้ด้วย กำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรช่วยในตลอดทั้งวันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนจะเดินทางไปที่ไหนเราก็จะมีชีวิตที่เป็นพระพรให้กับผู้อื่นเราก็จะนำความรอด ไป ในทุกที่ที่เราไปขอพระเจ้าทรงโปรดนำช่วยเราทุกๆคน ด้วยการพึ่งพาพระองค์ ที่ทางขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ที่พระองค์รักเรามากที่พระองค์ทรงบอกกับเราเตือนเราผ่านพระคำของพระเจ้า ให้เราได้ตระหนักถึง เรา ทำทุกสิ่งเพื่อ พระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ที่ทางขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนในตลอดทั้งวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ